Toyota Alphard Toyota Vellfire ในบอดี้ สามสิบ เป็นรถที่เราใช้อยู่เป็นรถที่เรารัก เป็นรถที่เราใช้กับครอบครัวทำนุบำรุงมาอย่างดี ไม่อยากขายทิ้งแน่นอน เราแค่แปลงโฉมภายนอก ให้มันรู้สึกมีคุณค่าต่อจิตใจ Alphard Vellfire สามารถแปลงได้เป็นโฉมใหม่แบบนี้เลย ฝากระโปรง กันชนหน้า แก้มข้าง กระจังหน้าที่เป็นสเกล สี่สิบ โดยที่ไม่ต้องผ่าด้วยนะ สวยงามมากๆ ไฟหน้าไฟสูงเป็นระบบ Bi-L อี ดี คุณไปใช้บนท้องถนนกลางค่ำกลางคืนได้จริงๆ ถูกกฎหมายไม่แยงตาไม่สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนร่วมทาง สว่างปลอดภัยแน่นอน ด้านท้ายคันนี้ถูกออกแบบไฟท้ายนะครับให้เข้ากับชุดเซ็ตเดิมโดยที่ไม่ต้องผ่ารถเลย จังหวะที่เราสตาร์ทรถจังหวะแรกเนี่ยจะมีไฟวิ่งกวาดที่สวยงามมากๆเลย เห็นไหมครับว่าน่าใช้มากยิ่งขึ้น ท่านผู้ชมครับสำหรับคันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวมาในโฉม Alphard สี่สิบ เป็นตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า เลย ในคลิปนี้ผมได้นำรถมาแปลงโฉมอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้รถ Toyota Alphard Toyota Vellfire ในบอดี้ สามสิบ หรือตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ น่าที่จะนำมาแปลงโฉมเป็นตัวใหม่มากเลย เพราะบอดี้ใกล้เคียงกันมากที่สุด และเป็นรถที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน เป็นรถที่เรารัก เป็นรถที่เรารับส่งลูก เป็นรถที่เราใช้กับครอบครัวทำนุบำรุงช่วงล่างเครื่องยนต์ภายในมาอย่างดี ไม่อยากขายทิ้งแน่นอน บางท่านซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงราคา สี่ห้า ล้าน แต่ตอนนี้นะราคาตลาดของ Alphard Vellfire ในบอดี้ สามสิบ เนี่ยราคาก็ล่วงไปถึงล้านต้นๆ คุณจะต้องขายทิ้งล้านกว่า เพื่อจะไปออกตัวใหม่ สี่สิบ ส่วนต่างไม่ต่ำกว่าล้าน สอง ล้านแน่นอนท่านผู้ชมครับ เราแค่แปลงโฉมภายนอก ให้มันรู้สึกมีคุณค่าต่อจิตใจ ผมแนะนำเลยฮะ Alphard Vellfire สามารถแปลงได้เป็นโฉมใหม่แบบนี้เลย และที่สำคัญที่ผมบอกว่าน่าแปลงด้วย เพราะว่าการแปลงโฉมตัวนี้เนี่ยผมสามารถทำได้ สอง แบบครับ เป็นสเกล หนึ่ง หนึ่ง คือสเกลแท้เลย กับแบบไม่ต้องผ่ารถไม่เสียรถท่านผู้ชมครับ และคันนี้มาใน way แบบไม่ต้องผ่ามีอะไรบ้าง มาชมกัน ด้านหน้าถูกเปลี่ยนรูปทรงไปเป็นตัว สี่สิบ เพราะเราเปลี่ยนหนึ่งนะครับ ฝากระโปรง กันชนหน้า แก้มข้าง ชุดประกอบกันชนรวมถึงกระจังหน้าที่เป็นทรง สี่สิบ เป็นชุดประกอบที่เป็นสเกล สี่สิบ โดยที่ไม่ต้องผ่าด้วยนะ ตัว fitting fitment ต่างๆ เส้นสายต่างๆ ในเรื่องของการประกอบกันชนหน้ารอยต่อฝากระโปรงทั้งหมดเนี่ยคุณภาพของสี สวยงามมากๆ นอกจากจะได้ความสวยงามของรูปโฉมของ Alphard สี่สิบ แล้ว ไฟหน้าคุณยังใช้งานได้จริงๆ ไฟหน้าไฟสูงเป็นระบบ แอล อี ดี เป็นระบบ Bi-L อี ดี คือสูงต่ำในเลนโปรเจคเตอร์ด้วย ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยมี multi-beam แอล อี ดี ครับ จังหวะที่สตาร์ทรถไฟ welcome นะครับ จะวิ่งเป็น แอล อี ดี นะครับ วิ่งเป็นกวาดแบบนี้หรูหราล้ำสมัยมากๆ เราสั่งผลิตให้ไฟหน้านั้นสว่างไปใช้งานได้จริงๆ ฉะนั้นการแปลงโฉมครั้งนี้เนี่ยคุณไปใช้บนท้องถนนกลางค่ำกลางคืนได้จริงๆ ถูกกฎหมายไม่แยงตาไม่สร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนร่วมทาง ไฟนั้นสว่างปลอดภัยแน่นอน เพราะไฟหน้าเราจัดเป็นสเปคพวงมาลัยขวาท่านผู้ชมครับ ถ้าคุณใช้ไฟหน้าที่เป็นสเปคที่มาจากชุดแต่ง หรือเป็นสเปคที่มาจากโรงงานจีนไฟหน้าของคุณจะใช้บนท้องถนนในเมืองไทยไม่ได้ เพราะว่าไฟของคุณจะไปแยงตารถสวนทางครับ จุดเด่นจุดสำคัญนะครับ ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยมีไฟ daytime ที่มีเส้นสายแบบตัว สี่สิบ และมีไฟเลี้ยววิ่ง dynamic สวยงามมากๆ หรูล้ำทันสมัย ฟีเจอร์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ไม่ได้ตัดไม่ได้ขาดหายไปก็คือไฟช่วยส่องเวลาเลี้ยว หรือ cornering จังหวะที่เราเลี้ยวรถไฟช่วยส่องจะส่องออกไปข้างทางท่านผู้ชมครับส่องไปข้างทางซ้ายข้างทางขวาเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดแล้วเจอโค้งนะครับไฟหน้ามันจะพุ่งตรงอย่างเดียว จังหวะที่มุมที่เราไม่เห็นเนี่ยสำคัญมากๆ ไฟพวกนี้จะช่วยส่องให้เราเห็นข้างทางนี่แหละครับที่บอกว่าลูกค้าถึงตัดสินใจมาแปลงโฉมกับเฮียรีวิวในส่วนของด้านหลังมีอะไรบ้างมาชมกันครับ ไม่ต้องตัดไม่ต้องผ่ารถไม่เสียรถครับสำหรับด้านท้ายคันนี้มาในคอนเซปต์สไตล์ สี่สิบ ถูกออกแบบไฟท้ายนะครับให้เข้ากับชุดเซตเดิมโดยที่ไม่ต้องผ่ารถเลย ตามเส้นสายของไฟท้ายนะฮะเห็นไหมความต่อเนื่องกัน แล้วก็รูปแบบรูปลักษณ์ที่ไฟออกมาเนี่ยจะเหมือนกับตัวสไตล์ สี่สิบ ไฟท้าย ไฟคาดกลาง กันชนท้าย แล้วก็จะมีไฟทับทิมทั้งหมดนะในชุดท้ายที่มาในเซตนี้เป็นสไตล์ สี่สิบ ย้ำว่าไม่ต้องผ่ารถไม่เสียรถเพราะเข้ากับสเกลของ สามสิบ ได้เลย ตัวไฟท้ายตัวนี้มีให้เลือกหลายสไตล์ จะมีไฟคาดตรงกลางด้วย แล้วมีไฟออกมานะครับ จังหวะที่รถตามหลังมาเนี่ยจะเพิ่มความหรูหราเอกลักษณ์โดดเด่นให้กับคันนี้ จุดเด่นของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ welcome จังหวะที่เราสตาร์ทรถจังหวะแรกเนี่ยจะมีไฟวิ่งกวาดที่สวยงามมากๆเลย ระบบไฟจะเป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอย และไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่ง dynamic หรูล้ำทันสมัยเช่นเดียวกับไฟหน้าเลย เห็นไหมครับว่าน่าใช้มากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าใครที่ขับตามหลังมาเนี่ยครับเห็นอย่างนี้เนี่ยหลงเสน่ห์แน่นอน
日差しのシャワーグラス片手にデッキチェアまどろむ Afternoon Stop the season, you're my dream 過ぎないで南風やるせない思い Feel so blue.
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นว่าท่านใดที่ใช้รถ Alphard Vellfire นะครับในบอดี้ สามสิบ อยู่ คุณก็ดูแลเครื่องยนต์ช่วงล่างภายในมาอย่างดี และเป็นรถครอบครัวของคุณอ่ะคุณไม่อยากจะขายทิ้งแล้วไปเสียส่วนต่างจำนวนมาก อยากจะไปต่อ หรือท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบโฉมนี้ใครที่ชอบเป็นโฉม Vellfire ก็สามารถที่จะกลับไปโฉม Vellfire สี่สิบ ก็ได้ หรือแม้กระทั่งตัวโฉม แอล เอ็ม ตัวใหม่ล่าสุดที่มาในบอดี้ สี่สิบ ก็สามารถทำได้นะครับรวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดแต่ง Modellista หรืออุปกรณ์ตกแต่งภายในทั้งหมดพวงมาลัยจอ Android นะครับไฟเรืองแสง ไฟ Ambient Light ภายในชุดเบาะ วี ไอ พี ชุดเบาะ Exclusive เราเราจัดให้ได้ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นการตกแต่งรถ เอ็ม พี วี ไม่ว่าจะเป็น Vellfire หรือ Alphard นึกถึงเราสิครับศูนย์บริการ BANKKIN Facelift Thailand ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ